สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 วันนี้ตลาดหุ้นไทยปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดัชนีปิดที่ 1,627.35 จุดนะครับ ลดลง 6.67 จุด คิดเป็น 0.41% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็ 50,000 นะ 4,000 กว่าล้านบาทนะ
ค่ะ
หรือว่าวันนี้ก็เรียกว่าเป็นการกังวลนะเรื่องของเฟดที่จะขึ้น
อา มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ
เร็วเอางี้นะเร็วกว่าที่แบบแหมคง
ถูกต้อง ที่คาดการไว้ค่ะ <chuckles>
นะเรียกว่าไม่มีการเหยียบเบรกกันแล้วพูดง่ายๆนะว่าเรียกว่าแหมดูแล้วเนี่ยดูดิว่าตลาดก็ถือว่าที่ผ่านมาทั้งหมดสินทรัพย์เสี่ยงนะก็
ค่ะ
ปรับตัวลดลงเนาะไม่ว่าจะเป็นหุ้นบ้านเรารวมถึงหุ้นต่างประเทศก็ปรับตัวลดลงเพราะเรื่องปัจจัยเรื่องของ กลัวเฟดนี่แหละ
PCE ด้วย
ใช่นะฮะเรียกว่าตัวเลขเศรษฐกิจออกมานี่ไม่ดีก็โอ้ยผมก็มองไม่
ใช่ค่ะ
แม่มันจะเป็นยังไงอะไรกันผมว่าตลาดหุ้นก็ถือว่าซึมซับกันไปพอสมควรแล้วนะจริงๆว่าหุ้นนี่จะกลัวเฟดอีกหรือไม่นะจะหายจากการหวาดกลัวหรือไม่นะเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินจะมาสรุปภาพรวมวันนี้รวมถึงแนวโน้มด้วยว่าวันพรุ่งนี้
อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ พรุ่งนี้ค่ะ
มันจะมีโอกาส rebound ไหม
อืม
นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายถึงคุณกรภัทรกันสักครู่ครับ
ค่ะ
ครับระหว่างที่เรารอสายคุณกรภัทรต้องบอกเลยว่าวันนี้เราเริ่มเห็นแบบว่าสัญญาณบวก
ค่ะ
ฮัลโหล
เนาะ มาแล้วครับสวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้ลบไปเกือบ7จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับวันนี้แบบว่าโอ้โหหุ้นบ้านเราแบบว่า rebound แป๊บหนึ่งแล้วก็ถอยกลับมาลงตรงจุดนี้
กลับมาที่เดิม
ครับก็ต้องบอกว่าภาพเซ็ตเองก็ยังเป็น sideway down นะครับยังหาฐานต่อเนื่อง ประเด็นแรงกดหลักก็เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับตัวเลข PCE ของสหรัฐก็ไม่เป็นใจนะครับยังคงเพิ่มขึ้น month on month นะครับมากกว่าระดับ 0.3% นะครับนั่นก็เป็นที่มาว่าตลาดเองก็เริ่มกังวลนะครับว่าถ้าเป็นแบบนี้ดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐเองอาจจะสูงกว่าที่คิดยาวนานกว่าที่คิดหรือเปล่านะครับ
อืม
ก็ทำให้ตัว bond yield ดีดขึ้นมาเกือบๆจะถึง 4% นะครับสำหรับตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีดอลลาร์ index เนี่ยทะลุ 105 ขึ้นมานะครับค่าเงินบาทเองก็อ่อนค่ามา 35 หน่อยๆแล้วนะครับก็ทำให้บรรยากาศการลงทุนโดยรวมทั้งเอเชียก็ยังเป็นทิศทางเดียวกันนะครับออกมาในเชิงลบนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามีข้อดีเหมือนกันนะครับสำหรับตัว
อืม
ไทยเองก็เป็นปลายในเรื่องตัว ทิศทางผลประกอบการแล้วนะครับหรือวันพรุ่งนี้แล้วก็เช้าวันพุธอีกวันหนึ่งนะครับงบก็น่าจะทยอยออกมาทั้งหมดนะครับก็เป็นที่มาว่าแรงกดดันด้าน
อืม
earning น่ากำลังจะผ่านพ้นไปนะครับหลังจากนั้นตลาดเองน่าจะมีภาพที่ดีขึ้นเป็นลำดับครับผม
ครับผมดูจาก earning ที่แบบมากันแบบว่าจะพร้อมหมดแล้ว ในส่วนของคุณกรภัทรเองหรือว่าโนมุระเองเนี่ยมองอย่างไรครับประเมินเกี่ยวกับเรื่อง earning Q4 ปี 65 แล้วก็ทั้งปี 65 ครับ
กำไรไตรมาส 4 ต้องบอกว่าถึงตอนนี้ report ออกมาประมาณ 400 บริษัทก็
ค่ะ
130,000 นะครับ 130,000 ล้านบาทนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นระดับที่ น้อยกว่าที่คิดน้อยเกินจริงไปมากนะครับก็ทำให้ตัว
ครับผม
earning โดยรวมตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 9.5 แสนนะครับ แต่ว่ายังเหลืออีกประมาณสัก 200 บริษัทที่งบยังไม่ออกมานะครับ ผมต้องบอกว่าผลของการไตรมาส 4 โดยรวมเนี่ยยังเป็นลักษณะที่เราคุยกันมาโดยตลอดว่า เราเห็นนะครับลักษณะของการเคลียร์สถานะนะครับพวกต้นทุนสูงต่างๆนะครับมา ให้จบในไตรมาส 4 ออกมาค่อนข้างเยอะ ก็เป็นไปได้ว่าในช่วงถัดไปเนี่ย earning ของหลายๆบริษัทเอง แรงกดในด้านต้นทุนน่าจะแผ่วลงนะครับอันนี้เป็นภาพบวก แล้วก็สีไทยจริงๆต้องบอกว่ามีสัญญาณการฟื้นตัวก็ดูจากรายได้ตัวภาคบริการบริโภคโดยรวมมันยังคงขยับขึ้น แต่ว่า earning bottom line ไม่ดีเพราะต้นทุนมันยังคงกดดันอยู่ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุนดูแบบนี้ครับว่าตลาดเองเนี่ยน่าจะเป็นการปรับฐานในปลายทางแล้วจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเซ็ตในกรอบ 1,630 ถึง 1,610 จุดนะครับ อาจจะเป็นโซนที่ ซื้อนะครับเพื่อระยะกลางระยะยาวนะครับสำหรับคนที่มีกระแสเงินสดอยู่อาจจะเป็นจุดในการเพิ่มน้ำหนักการลงทุนก็ได้นะครับ วันนี้มองกรอบดัชนีก็ 1,650 เป็นแนวต้านนะครับ แนวรับอยู่ที่ 1,620 กับ 1,110 จุดครับผม
สัญญาณที่จะบอกว่าเฟดแบบว่าเร่งขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ดูแล้วน่าจะนานกว่าที่คิดเอาไว้ตรงจุดนี้ sector ไหนที่จะได้รับผลดีตรงจุดนี้และ sector ไหนที่จะได้รับผลกระทบตรงจุดนี้ครับ
Sector รับผลกระทบก็ sector ที่รับผลกระทบจากค่าเงินบาทที่กลับมาเป็นอ่อนค่านะครับเป็นพวกโรงไฟฟ้าอะไรก็ยังเป็นลักษณะการถอยมาอยู่นะครับ แต่ก็ผมคิดว่าค่าเงินบาทเองก็อ่อนค่าเป็นปลายทางแล้วนะครับ ส่วนตัวที่ได้ประโยชน์เชิงบวกในระยะสั้นก็ต้องบอกว่า เป็นกลุ่มธนาคารนะครับ กลุ่มประกันที่ได้ประโยชน์จาก yield search ครับผม
ครับผมวันนี้เห็นมีแรงซื้อเข้ามาในหุ้นของแบงก์ไม่เป็นตัวของ SCB ตัวของ KBank คุณกพัฒน์มองอย่างไรครับตรงจุดนี้ครับ
ต้องบอกว่า valuation ค่อนข้างถูกนะครับ ตัวแบงก์เองตอนนี้ price to value ประมาณสัก 0.7 เท่านะครับของกลุ่มนะครับรายตัวก็ discount ค่าเฉลี่ยกันเยอะเลยนะครับขณะที่สีไทยก็ค่อยๆกระเตื้องขึ้นฟื้นตัวดีขึ้นผมเลยคิดว่าธนาคารอย่างตัว SCB นะครับน่าจะมีการ perform ต่อนะครับแล้วก็อาจจะมีการฟื้นตัวตาม BBL นะครับซึ่งเป็นตัว lead ของกลุ่มอยู่แล้วนะครับขึ้นไปได้เหมือนกันครับผม
ครับผมทางรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรพัฒน์มากเลยครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผม นั่นคือมุมมองของคุณกรพัฒน์เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาพบกูรูอีกหนึ่งท่านก็คือคุณพดภพสงเคราะห์นะครับถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ของค่ายกรุงศรีนะครับดูที่ว่าคุณพดภพเนี่ยเขามีมุมมองต่อตลาดหุ้นอย่างไรสักครู่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพดภพครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้ตลาดโดยรวมเนี่ยปรับตัวลดลงเกือบ7จุดนะฮะเรียกว่าแต่ก็ถือว่ามีสัญญาณบวกจากมีแรงซื้อหุ้นกลุ่มแบงค์เข้ามาไม่ว่าเป็นตัวของ
ค่ะ
SCB ตัวของ
K-Bank
KBank คุณบรรณภพมองตลาดหุ้นไทยวันนี้เป็นอย่างไรครับ
ครับผมก็หลังจากที่ช่วงนี้นะครับสถานการณ์ต่างประเทศไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็คือการประกาศตัวเลขทั้งการจ้างงาน ตัวเลขเงินเฟ้อนะครับล่าสุดก็คือตัวเงินเฟ้อเหมือนกันนะครับก็คือตัว PCE
อืม
กับปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับส่งผลให้ Dollar Index นะครับปรับขึ้นแล้วก็ bond yield นั้นโดนแรงเทขายและโดนไปถึงหุ้นด้วยนะครับ ในต่างประเทศนะครับอย่างก็ตาม ผมคิดว่าคงต้องติดตามตัวเลขต่อนะครับของ ทางอเมริกานะครับนั่นคือการจ้างงานนอกภาคเกษตรของเดือนกุมภา ซึ่งจะประกาศวันศุกร์หน้านะครับก็คือวันศุกร์ที่10นะครับแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อประจำเดือนกุมภานะครับซึ่งจะประกาศวันที่14มีนานะครับนั่นก็หมายความว่า เราคงเห็นนะครับลูกเล่นของการลงทุนในต่างประเทศนะครับเกี่ยวกับ การคาดหมายดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยยังวิตกกังวลอยู่นะครับจนถึงวันที่22มีนา
อืม
นะครับก็ยังมีบวกมีลบแหละว่ากันง่ายๆ
ครับผม
นะครับยังผันผวนค่อนข้างมากนะครับแต่หุ้นไทยช่วงนี้อาจจะเริ่มดูทิศทางก็คือว่าจะเริ่มลด ติดลบน้อยลงนะครับ เพราะว่าวันนี้ลงไปแตะที่1624นะครับแล้วก็มีการ
อืม
rebound ขึ้นมาปิดที่1630นะครับจากประเด็น อันที่1ก็คงเป็นเรื่องของ MSCI นะครับที่วันพรุ่งนี้ จะมีการเพิ่มหนักในตลาด Emerging Market นะครับจาก 2.13% เป็น 2.17% นะครับแล้วก็จะเข้าซื้อหุ้นไทย
อืม
ประมาณ 4,700 ล้านบาทนะครับแล้วก็อันที่2ก็คือว่า วันพรุ่งนี้นะครับเช่นเดียวกันจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจไทยโดยรวม นะครับทั้งส่งออกการผลิตการบริโภคนะครับประจำเดือนมกราคมของธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะ ทรงตัวแล้วนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ในไตรมาสที่4เนี่ย GDP เราติดลบนะครับถ้าเป็นการเปรียบเทียบไตรมาส4กับไตรมาส3นะครับคิดว่าเดือนมกราคมน่าจะฟื้นตัวโดยเฉพาะภาคการผลิต นะครับผมก็เลยมองว่าภาคของหุ้นไทยนะครับก็น่าจะมีการ rebound นะครับในเรื่องของทางเทคนิคด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเอาไปถึง1642ซึ่งเป็นแนวต้านนะครับแล้วก็1615ซึ่งเป็นแนวรับนะครับซึ่งคำถามคือว่าเอ๊ะทำไมต้องช่วงนี้แบงก์เริ่มแข็งแรง
ครับผม
นะครับคงเป็นเรื่องของอันที่1ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนั่นแหละ นะครับที่ผมมองว่าน่าจะถึงจุดที่ต่ำที่สุดไปแล้วนะครับแล้วการที่2ก็คือว่าในช่วงนี้
อืม
ความเลวร้ายของหุ้นกลุ่มแบงก์เนี่ยมันน่าจะ หมดไปเปาะหนึ่งนะครับอย่างเช่นการประกาศผลประกอบการก่อนหน้านี้ในไตรมาสที่4แบงก์กสิกรก็ตั้งสำรองเยอะนะครับ
ครับผม
KKP ก็ขาดทุนจากเรื่องของรถยึดนะครับหรือว่ากำไรไม่ไปตามคาดนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับกลุ่มธนาคารเนี่ยเริ่มมีการประกาศจ่ายเงินปันผลนะครับแล้วก็พยายามจะขึ้น XD ด้วยนะครับ
ครับผม
ซึ่งอย่างเช่นตัวไทยพาณิชย์เนี่ย วันนี้วอลุ่มสูงสุดเลยนะครับเพราะว่าจะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ปันผลในครึ่งปีหลังของปีที่แล้วนะครับถึง 5.19 บาทคิดเป็นยิวคือ 5% นะครับ
อืม
ทั้งปีคือ 6.69 บาทคือยิวคือ 6.5%
ครับผม
นะครับถือว่าเป็นแบงก์ใหญ่ที่เรียกได้ว่าปันผลดีนะครับเหตุผลในเรื่องของการปันผลที่ดีก็เป็นเรื่องของการเพิ่ม payout ratio นะครับจาก 40-50% เป็น 60% นั่นก็หมายความว่าของกลุ่มแบงก์เนี่ย มีข่าวร้ายมันอาจจะซึมซับไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็เรื่องปันผลเป็นการ back up นะครับทำให้กลุ่มแบงก์เลย outperform กับ SET Index ในวันนี้นะครับก็คิดว่าความแข็งแรงของกลุ่มแบงก์ก็เชื่อว่าในวันพรุ่งนี้หรือว่าสัปดาห์นี้กลุ่มแบงก์น่าจะยังพระเอกต่อไปครับ
อืมครับผมคุณบรรทบมองกรอบนะของ index สัปดาห์นี้เนี่ยทั้งสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรครับอยู่เนี่ยฮะ
ครับผมคนก็ยังเป็นห่วง1635นะครับเพราะว่าตรงกับเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะแต่ผมคิดว่ามันต้องมี error แหละวันนี้ไป error ถึง1624นะครับก็คงเป็นเรื่องของ
อืม
เรียกว่าคนที่เล่นทางเทคนิคก็บอกว่าไม่ไหวแล้ว cut loss ดีกว่าถ้าต่ำกว่าเส้น200วันนะครับที่ว่านะครับก็คิดว่ากรอบการเคลื่อนไหวเนี่ยจะวิ่งไปที่1625นะครับแล้วก็1642นะครับคงตรงนี้ไปก่อนนะครับก็จนถึงอย่างน้อยก็คือว่าลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับว่าทาง แบงก์ชาตินะครับจะประกาศเศรษฐกิจแล้วจะมีการ rebound หรือไม่ครับ
ครับผมนะหุ้นเด่นในสัปดาห์นี้คุณบรรทภพมองดูเป็นตัวไหน sector ไหนครับในสัปดาห์นี้ฮะ
พูดแบงก์ซะเยอะเลยนะครับก็แสดงว่าก็คงชอบแบงก์แหละครับนะครับเพราะว่าจุดหนึ่งคือลงมาเยอะนะครับสองก็คือว่าภาพของผมยังมีความเชื่อมั่นว่าวันพรุ่งนี้ แบงก์ชาติน่าประกาศเศรษฐกิจที่มีการฟื้นตัวนะครับซึ่งถ้าฟื้นตัวเนี่ยแบงก์จะขึ้นได้เป็นตัวกลุ่มแรกในการปรับตัวสูงขึ้น
อืม ครับผม
นะครับก็แตะไปที่ SCB นะครับหรือว่าจะโลดโผนหน่อยก็คือกสิกรไทยหรือ KBank นะครับก็สัปดาห์นี้ชอบ SCB และ KBank ครับ
ครับผมทางรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพลภพมากเลยครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เรียกว่าคุณบรรยงภพนะเชียร์แบงค์เอาอย่างนั้นนะเรียกว่าสัปดาห์นี้ก็มาลุ้นกันว่าแบงค์นี่ยังคงมีความเป็นพระเอก
ค่ะ ใช่
นะทำให้ภาพรวมตลาดหุ้นในเนี่ยมีความคึกคักหรือไม่
ใช่แล้วค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็ลองเปิดดูภาพรวมนะคะของหุ้นของกลุ่มแบงก์เนี่ยก็หูบวกกว่า300กว่าจุดถือว่าช่วยพยุงในเรื่องของภาพรวมของเซ็ตของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้มากเลยทีเดียวค่ะ
ครับผมแล้วก็เห็นว่ามีหุ้นหลายๆตัวต้องบอกเลยว่ามีแรงเก็งกำไรเข้ามาเนาะเรียกว่าตัวใหญ่บางตัวอย่าโดนขายตัวเล็กก็มีตัวเขียวๆอ่ะพูดง่ายๆนะถ้าเกิดว่าจะเก็งกำไรก็ต้องเก็งตัวเขียวเนาะ
ค่ะ อืม อา <laughs> ค่ะ
เก็งเขียวขายแดง <laughs> หรือซื้อแดงขายเขียวอะไรเงี้ย
เฮ้ย ค่ะ อาค่ะ
นะขึ้นอยู่กับยุทธวิธีการลงทุนของแต่ละท่านแต่ละคนแล้วกัน
ใช่แล้วค่ะ
นะสำหรับการเล่นหุ้นตรงจุดนี้ก็ต้อง อาศัยฝีไม้ลายมือกันหน่อยนะครับตรงจุดนี้เรียกว่างบก็ออกมากันแบบว่า
เกือบจะครบแล้วล่ะ
เกื อบจะครบแล้วนะเรียกว่าราคาก็สะท้อนมาหมดแล้ว
ค่ะ อืม
ต่อไปก็ต้องดูที่ว่าปี66หรือปีนี้หรือว่าข้างหน้าเนี่ยนะหุ้นแต่ละตัวจะมีสตอรี่อะไรนะในการที่จะนำพาในการที่จะ
ค่ะ อา
ทำให้คนเนี่ยเข้ามาเก็งกำไรกัน
ถูกต้องค่ะ
นะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูนะครับ